ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัทผู้สน ผู้ที่สนใจใคร่ในการศึกษาธรรมะ ผู้ที่สนใจใคร่ในการเรียนธรรมะ ผู้ ที่ใครสนใจในการฟังธรรมะ วันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งนะที่อาตมาภาพก็จะได้มาบรรยายธรรมให้ฟังนะเกี่ยวกับเรื่องของการบวชนะวันนี้ขอ เกี่ยวกับเรื่องภิกษุสองสหายและเกี่ยวกับการบวชของสังคมไทย คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยบวชตามประเพณีคือบวชตามที่เคยปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ การบวชตามประเพณีนี้เนี่ยก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่ง ซึ่งเกี่ยวข้องกับการทดแทนพระคุณบิดามารดานะรองลงมาก็เป็นการบวชเพื่อการศึกษา เราเรียนพระธรรมวินัยและวิชาการที่สถาบันสงฆ์จัดให้ บวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับไป บวชเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาบวชเพื่อการดำรงชีพ ของ ของนักบวชและบวชเพราะศรัทธา ตามระดับปัจจัยที่สัมพันธ์กับการบวชที่สำคัญอย่างยิ่ง อิทธิพลของบุคคลอื่นได้แก่การโน้มน้าวชักจูงจากบิดามารดา มิตรสหายรองลงมาก็คือการตัดสินใจด้วยตนเอง และมีอิทธิพลของความมีอิทธิพลของสื่อสารมวลชน ถ้าความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบวชได้พบว่า ผู้บวชมีความรู้ความเข้าใจความหมายของการบวชกระจายออกไปก็คือเข้าใจนะเข้าใจว่า ความหมายของการบวชว่าเป็นการงดเว้นจากความชั่วทั้งหมด เป็นการงดเว้นจากมโนทุจริต เป็นการปฏิบัติตามพระธรรมวินัยนะเป็นการปฏิบัติตามพระธรรมวินัย การประพฤติพรหมจรรย์เป็นต้น ซึ่งพบว่าอยู่ในอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกันประการที่สอง ผู้บวชมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการบวชว่า เป็นการศึกษาเล่าเรียนตามลำดับ ประการสุดท้ายผู้บวชมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต ของนักบวชว่า ต้องเป็นชีวิตที่เป็นอิสระไม่มีพันธะผูกพัน เป็นชีวิตที่ต้องอดทนต่อความยากลำบาก การดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน เป็นต้น เมื่อเปรียบเทียบกับ เป้าหมายของการบวชตามหลักพระพุทธศาสนา ได้พบว่านักบวชมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการบวชอย่างถูกต้อง ตามหลักคำสอนของพุทธศาสนา ถ้าปัญหานี้ก็คือหรืออุปสรรคที่สำคัญ ที่พบว่าระหว่างการบวชเนี่ย ก็มีปรากฏว่ามี ปัญหาหลายปัญหาก็มีหนึ่ง ปัญหาที่เกี่ยวกับพระอุปัชฌาย์และอาจารย์ ไม่ทำการอบรมสั่งสอน ระภิกษุสามเณรที่บวชให้อย่างจริงจัง ไม่ดูแลเอาใจใส่ไม่ทำการคัดเลือกบุคคลก่อนรับ มาบวชนะรวมทั้ง อุปัชฌาย์และอาจารย์ไม่มีความรู้พระธรรมวินัยอันลึกซึ้งเป็นต้นนะอันนี้เป็นสำคัญยิ่งเลยสมัยนี้เขารับบวชเดือนหนึ่งเดียวนะรับบวชนะแต่แล้วก็ ตัดหางตัดหางปล่อยวัดนะ หาวัดอยู่เอง สอง ปัญหาตัวผู้บวชการขาดการอบรมนะปัญหาตัวผู้บวชขาดการอบรม เอาใจใส่จากผู้อุปัชฌาย์และอาจารย์ ไม่ได้ศึกษารู้หลักพระธรรมวินัยอย่างถูกต้อง ปรับตัวลำบากเป็นต้น สามปัญหาอุปกรณ์ในการบวชราคาแพงเกินไปนะขาดแคลนอุปกรณ์ในการบวชรวมทั้งการถูกขโมยเครื่องอัฐบริขาร ปัญหานี้มีน้อยนะ ไม่ค่อยมีนะแต่ว่าผู้ที่ ตั้งใจบวชจริงๆเนี่ยก็จะได้บวชจริงๆสี่ปัญหาเสนาสนะชำรุดและถูกรบกวน อาหารขบฉันไม่เพียงพอขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรค ห้าในปัญหาเจ้าภาพการบวชซึ่งไม่ได้เป็นญาติพี่น้อง มักจะปล่อยทิ้งเมื่อบวชแล้ว ไม่ไปเยี่ยม และเจ้าภาพจัดงานบวชฟุ่มเฟือยเกินไป นะ ตามน้ำพริกละลายแม่น้ำอะไรทำนองนี้ หกปัญหาพระภิกษุสามเณรที่เป็นสหธรรมิก มักประพฤติตนไม่เหมาะสม ถูกปล่อยปละละเลยและเห็นแก่ตัว ปัจจุบันนี้ สังคม ในสมัยพุทธกาล กับสมัยปัจจุบันเนี่ยมันก็แตกต่างกันมากนะสมัยพุทธกาลไม่มีมือถือ สมัยนี้มันมีมีมือถือมีบุคคลผู้ สมัยพุทธกาลผู้บวชด้วยความศรัทธาก็มีเยอะนะผู้ที่บวช บวชทุกวันนี้ก็บวชเป็นตาม ประเพณีนะบวชตามประเพณีวันนี้ก็ขอเล่าเรื่องนะเดี๋ยวมาขอเล่าเรื่องดีกว่าเรื่องภิกษุสองสหายนะซึ่งอยู่ในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย คาถาธรรมบทเล่มหนึ่งภาคสองตอนที่หนึ่ง หน้าที่สองร้อยเก้านะเรื่องภิกษุสองสหายนะมีสหายสองคนเนี่ย เป็นเพื่อนกันวันหนึ่ง เพื่อนทั้งสองคนเนี่ยได้ฟังธรรม ได้ฟังธรรมเกิดศรัทธาจึงขอบวช อุทิศชีวิตให้กับพระศาสนาเพื่อนคนหนึ่งนะเพื่อนคนแรก บำเพ็ญวิปัสสนาธุระนะคือกิจ หน้าที่ในการเจริญอบรมปัญญานะเพื่อดับกิเลสเท่านั้นนะ ส่วนเพื่อนเพื่อนอีกคนเนี่ยบำเพ็ญคันธธุระก็คือศึกษาพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรม มีพระไตรปิฎกเป็นต้น ภิกษุผู้เจริญวิปัสสนาธุระอยู่ป่านะแล้วอบรมปัญญาดับกิเลส บรรลุเป็นพระอรหันต์นะสิ้นกิเลสไปอีกหนึ่งรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่งเนี่ย เพื่อนอีกคนหนึ่งนะ ก็ได้เรียนคันธธุระเป็นอย่างดีเลย ได้มีแล้วก็ พอเชี่ยวชาญดีแล้วก็ เปิดสำนักสั่งสอนลูกศิษย์ในปริยัติธรรมมีบริวารเป็นอย่างมากนะแต่ก็ยังไม่ได้บรรลุธรรม ต่อมาลูกศิษย์ของพระภิกษุที่บำเพ็ญวิปัสสนาจนดับกิเลสเป็นพระอรหันต์ ปรารถนานะปรารถนาจะไปเฝ้าพระศาสดาที่พระเจตวัน อาจารย์ที่เป็นพระอรหันต์นะแล้ว จึงฝากให้กับลากราบพระพุทธเจ้า และฝากทักทายพระภิกษุที่เป็นเพื่อนที่สอนธรรมอยู่ เมื่อลูกศิษย์ไปถึงกราบพระพุทธเจ้า และได้ฝากความระลึกถึง หาภิกษุผู้เพื่อนที่เป็นเจ้าคณะสอนลูกศิษย์ห้าร้อย แต่ไม่ได้บรรลุธรรมอะไร แต่เมื่อลูกศิษย์ของเพื่อนที่เป็นพระอรหันต์ฝากคำระลึกถึงบ่อยๆมาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามก็ฝากคำระลึกถึงบ่อยๆพระเพื่อนที่ไม่ได้บรรลุแต่ทรงจำปริยัติก็ทนไม่ได้ จึงได้กล่าวกับลูกศิษย์ว่า อาจารย์ของท่านรู้อะไร รู้นิกายพระธรรมบทไหนบ้าง เพราะเข้าใจว่าเพื่อนเขาปานะก็คงไม่รู้อะไรแล้วไม่ได้เรียนไม่ได้นั่นอะไรไม่ได้ฟังธรรมจากพระศาสดาไม่ฟังธรรมจากคนอื่นก็คงจะไม่รู้อะไรงงเง่าต่อตุนไปเรื่อยๆ แต่ในการต่อมาเพื่อนที่เป็นพระอรหันต์ ก็มาที่เมืองสาวัตถี เพื่อไหว้พระศาสดา เมื่อไหว้เสร็จก็มาเยี่ยมเพื่อนที่ยังไม่ได้บรรลุนะ เป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยบุคคลท่านใดท่านหนึ่งเลย พระเจ้าทรงทราบเหตุการณ์จึงเสด็จมาด้วยนะทรง ตรวจดูด้วยพระข่ายพยานของจึงเสด็จมาด้วย พระองค์ทรงถามทรงถามปัญหาธรรมในเรื่องฌานชั้นต่างๆนะ พระภิกษุผู้บรรลุพระอรหันต์ตอบได้หมดทุกอย่างเลย พระภิกษุผู้ที่ไม่บรรลุได้แต่ทรงจำตอบไม่ได้เลยนะพระองค์ทรงถามเรื่องมรรค เรื่องผลภิกษุผู้เป็นพระอรหันต์ตอบได้หมด ภิกษุผู้ที่ไม่ได้บรรลุตอบไม่ได้พระพุทธเจ้าและเทวดาทั้งหลายให้สาธุการแก่พระภิกษุอรหันต์รูปนั้น กับภิกษุผู้อยู่ป่านะและบรรลุธรรมนะ พระเจ้าตรัสว่าหากว่านรชนกล่าวพระพุทธพจน์อันมีประโยชน์เกื้อกูลแม้มาก เป็นผู้ประมาทแล้วแต่ไม่ทำตาม พระพุทธพจน์นั้นไซ เขาย่อมไม่เป็นผู้มีส่วนแห่งสามัญญผล เหมือนคนเลี้ยงโคนะนับโคทั้งหลายของชนเราอื่นอยู่ ย่อมไม่เป็นผู้ไม่มีส่วนแห่งปัญจโครสฉะนั้นก็คือไม่มีส่วนแห่งน้ำนมฉะนั้น หากว่านรชนกล่าวว่าพระพุทธพจน์อันมีประโยชน์เกื้อกูลแม้น้อย เป็นผู้มีปกติเป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมสมควรจะทำไซ เขาละราคะเขาละโทสะ เขาละโมหะแล้วรู้ชอบ จากเรื่องนะภิกษุสองสหายเรื่องนี้เนี่ยแสดงถึงความไม่ประมาท ความไม่ประมาทก็คือการอยู่โดยไม่ปราศจากสตินะความไม่ประมาทคือ การอยู่โดยไม่ปราศจากสตินะคือในขณะที่เป็นกุศลจิต ชื่อว่าไม่ประมาทซึ่งกุศลมีหลายระดับความไม่ประมาทก็ต้องมีหลายระดับด้วย ประการแรก เพื่อนทั้งสองฟังธรรมเห็นโทษของกามการครองเรือนเพราะฟังธรรมเข้าใจ ในขณะที่เข้าใจธรรมในขณะนั้นไม่ประมาท ในขณะที่เห็นโทษและบวชนะก็ชื่อว่าไม่ประมาทเช่นกัน ขณะที่ภิกษุผู้ ผู้ที่จะบำเพ็ญวิปัสสนาธุระ คือเพื่ออบรมปัญญาดับกิเลส ขณะนั้น ก็ชื่อว่าไม่ประมาทนะ ขณะที่ภิกษุอบรมปัญญาเพื่อดับกิเลสอยู่ มีการเจริญสติปัฏฐานขณะนั้น ก็ชื่อว่าไม่ประมาทเพราะเป็นกุศลประกอบด้วยปัญญา ขณะที่ภิกษุนั้นบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ชื่อว่าประมาทโดยสิ้นเชิงนะชื่อว่าไม่ประมาทโดยสิ้นเชิงเป็นผู้ไม่ประมาทอีกเพราะไม่มีกิเลสที่เป็นสภาพธรรมที่ทำให้ประมาท ส่วนภิกษุผู้เป็นเพื่อนที่เรียนพระปริยัติ ขณะที่เรียนธรรมนะเรียนพระธรรมและเข้าใจ ก็ชื่อว่าไม่ประมาท เพราะเป็นกุศลแต่เพราะว่าไม่ได้เจริญวิปัสสนา ที่เป็นการเจริญความไม่ประมาทที่สูงกว่า และเป็นความไม่ประมาทที่เลิศ เพราะไม่ได้บำเพ็ญวิปัสสนาความไม่ประมาทนี้ จึงมีกิเลสที่ทำให้ประมาทนะจึงมีกิเลสที่ทำให้ประมาท พระเจ้าทรงสรรเสริญผู้ไม่ประมาทคือดับกิเลสหมดสิ้นมันจะพูดจะเรียนมามากนะรู้มากนะแต่ไม่ได้ละกิเลสอะไรเลยแต่เต็มไปด้วยกิเลสที่ทำให้ประมาทนะนี่ก็เป็น เรื่องของพระภิกษุเป็นสองสาย อ่าต่อไปก็เป็นเรื่องของภิกษุสองสายอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องภิกษุสองสายอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้มีในพระสุตตันตปิฎกนะโกฏกนิกาย คาถาธรรมบทเล่มหนึ่งภาคที่สองตอนที่หนึ่งหน้าที่สามร้อยห้าสิบสองเรื่อง ภิกษุสองสายอีกเรื่องหนึ่ง อ่าภิกษุทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันเมื่อตอนเป็นฆราวาสก็เมื่อทั้งสองออกบวชนะ รูปหนึ่งไม่ประมาทนะเมื่อทั้งสองออกบวชรูปหนึ่งไม่ประมาทบำเพ็ญกิเลสเพื่อดับกิเลสอีกรูปหนึ่งประมาทเอาแต่พูดคุยไม่อบรมปัญญาเพื่อดับกิเลส เพื่อนผู้ไม่ประมาทกล่าวเตือนก็ไม่ฟัง ท่านกล่าวเตือนครั้งเดียวก็ไม่เตือนอีกอบรมปัญญาของตนเอง จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ เมื่อทั้งสองรูปไปเฝ้าพระศาสดา รูปที่ไม่บำเพ็ญเพียรเพื่อดับกิเลสกล่าวหาว่า ภิกษุรูปที่บรรลุแล้วเกียจคร้าน ไม่อบรมปัญญานะ ท่านเข้าใจว่า ภิกษุรูปนั้นก็เหมือนอย่างตนนี่แหละนะคือไม่บรรลุอะไรนะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรอย่างตนอะไรเงี้ย พระเจ้าตรัสเตือนว่าเธอประมาทแล้ว ยังกล่าวว่าตนและผู้อื่นประมาทอีกยังกล่าวว่าตนและผู้อื่นประมาทอีก เธอเปรียบเหมือนม้าฝีเท้าไม่ดี ส่วนบุตรของเราเป็นม้าฝีเท้าดีย่อมละทิ้งไปตรัสพระคาถาว่า ผู้มีปัญญาดีเมื่อชนทั้งหลายประมาทแล้ว ไม่ประมาทเมื่อชนทั้งหลายหลับแล้วตื่นอยู่โดยมาก ย่อมละบุคคลผู้มีปัญญาทรามไปเสียดุจม้ามีฝีเท้าเร็วละทิ้งตัวหากำลังมิได้ไปฉะนั้นนะ ความไม่ประมาทในเรื่องนี้ เพื่อนทั้งสองคนเนี่ย ไม่ประมาทที่ออกบวชนะเพื่อนทั้งสองคนเนี่ยไม่ประมาทที่ออกบวช อันเกิดจากความเข้าใจในพระธรรม เพื่อนที่ไม่ประมาทในขณะที่อบรมปัญญา รู้ความจริงชื่อว่าไม่ประมาท และขณะที่บรรลุธรรมก็ชื่อว่าไม่ประมาท ส่วนเพื่อนที่ไม่อบรมปัญญาไม่ทำวิปัสสนากรรมฐาน โดยมากเนี่ยเป็นอกุศลจึงอยู่ด้วยความประมาทนะเป็นส่วนมาก ท่านพระสารีบุตรและท่านพระมหาโมคคัลลานะเป็นเพื่อนรักกัน ท่านเคยตกลงกันว่า ถ้าใครบรรลุคุณวิเศษ ให้มาบอกกันภายหลังท่านพระสารีบุตร ได้บรรลุพระเป็นพระโสดาบันก็เลยมาบอกท่านพระมหาโมคคัลลานะ ต่อมาทั้งสองไม่ประมาทนาได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ และเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายและเบื้องขวาเพราะสะสมอุปนิสัยมาต่างกันความประพฤติเป็นไปก็แตกต่างกันตามการสะสมบุญมา จากแต่อดีตชาตินะถ้าเป็นผู้เห็นประโยชน์ ของพระธรรมว่าเป็นสิ่งยากซึ่งจะต้องศึกษาด้วยความละเอียดรอบคอบและน้อมประพฤติ ปฏิบัติตามเพื่อขัดเกลากิเลสของตนเองเป็นสำคัญเป็นผู้ไม่ที่ไม่ประมาท ไม่ประมาททั้งกำลังกิเลส ไม่ประมาทพระธรรมว่าง่าย ย่อมจะเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากพระธรรมตามกำลังปัญญาของตนสูงสุดคือสามารถดับกิเลสได้ อย่างหมดสิ้นถึงความเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าไม่เห็นประโยชน์นะและตั้งจิตไว้ผิดในการศึกษานะตั้งจิตไว้ผิดในการศึกษาเพื่อรู้เพื่อโอ้อวดอะไรเงี้ยเพื่อพูดคุยเพื่อข่มผู้อื่นนะ เนี่ย ไม่ได้ศึกษาเพื่อขัดเกลากิเลสของตนเองแล้วย่อมมีแต่โทษโดยส่วนเดียวนะเพิ่มพูนกิเลสให้กับตนเองเท่านั้น เป็นผู้ที่ประมาทโดยแท้ เพราะไม่ได้สะสมเหตุที่ดีนะที่จะเป็นที่พึ่งให้กับตนเองเลย บุคคลผู้ที่ประมาทกับบุคคล บุคคลผู้ที่ไม่ประมาทกับบุคคลผู้ที่ประมาทนะจึงมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ก็ สำนังพุทธวจน์ที่ว่านะอัปปะมัตโตปะมัตเตสุ อาสัตเตสุพหุชะสัคโร พระละสีสังวะ สีคัสโส หิตวายาติสุเมตโส แปลว่าคนผู้มีปัญญาดี เป็นผู้ไม่ประมาทเมื่อสัตว์ทั้งหลายประมาท เป็นผู้ตื่นอยู่โดยมากเมื่อสัตว์ทั้งหลายหลับ เขาจึงทิ้งคนเหล่านั้นไป เหมือนดังม้าฝีเท้าเร็ว วิ่งแล้วทิ้งม้าตัวที่ไร้พลังไปฉะนั้น ภิกษุรูปหนึ่งหมดเวลาไปกับสมณธรรมกับการบำเพ็ญธรรม อีกรูปหนึ่งหมด ไปกับการหาฟืนและการพูดคุยแล้วก็ขอจบยุติธรรมเทศนาไว้แต่เพียงเท่านี้นะการบรรยายธรรมะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร